โอ้ไปทางซีรีส์ภาพยนตร์ละครก็พยายามจะเร่งทำให้เสร็จให้จบเป็นเรื่องๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปทางด้าน การละคร ขายได้เมื่อวานเราก็ยังขายกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะจ้างเดี๋ยวเนี่ยวันแดดต้องเวลาขายของต่อฝากด้วยละกันนะคะตอน
เสร็จนี้
2 ทุ่มค่ะสำหรับแจนยมฟูนะคะ
เออ
รับงานอยู่จ้างได้ค่ะถ้าสมมติว่ามีตารางเวลาที่สามารถลงได้ก็ยังรับอยู่ เพราะว่าก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆคนที่ให้โอกาสเราแบบไว้ใจให้เราได้ไปเล่นโปรเจกต์ใหญ่ๆต่างๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้เราก็พยายามเร่งถ่าย จบไปละสำหรับ เรื่องหนึ่งก็ไปต่อเรื่องต่อไปต่อเลยอะไรเงี้ยซึ่งเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ถ่าย3เรื่องพร้อมกันเลย
แล้วปีนี้ห้าเรื่อง
เห็นบอกว่าปีนี้5 โปรเจกต์เลยจริงไหมคะ
6ค่ะ
หกเลย
6 ละเพิ่มมาอีก1 ใช่
เป็นหนังละครซีรีส์อะไรยังไงบ้างคะ
ครบเลยค่ะมีภาพยนตร์2เรื่องใช่ไหมคะแล้วก็จะมีซีรีส์แล้วก็มีซีรีส์แนวยูริด้วยแล้วก็ละครด้วยค่ะ
ตีตลอด <laughs> แล้วก็หนูก็ยังคงไลฟ์ขายของอยู่เรื่อยๆ ก็ถ้าไม่ไลฟ์ลูกค้าก็จะเป็นเหมือนไลฟ์ TikTok ของส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีบ้างเหมือนได้ขายของได้พูดคุยกับแฟนคลับ เพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ได้มีงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแฟนคลับก็คิดถึงเราก็โอเคไลฟ์ให้หายคิดถึงแล้วก็มาสั่งซื้อของกันแบบพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็น community เล็ก ๆ ให้เรากับแฟนคลับได้มีจุดเชื่อมกันในช่วงที่เราไม่ได้แบบว่ามีงานได้ตามเจอเหมือนแบบนี้ค่ะ จ้างได้ค่ะ รับหมดรับหมดก็เป็นถ้าช่วงไหนหยุดก็ไปพัฒนาตัวเองร้องเพลงการแสดงอะไรอย่างเงี้ยให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ตามสัญชาตญาณความรู้การเต้นที่หนูมีตามท่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็จำเกาะเกาะไปค่ะหนูว่าดีขึ้นนะแค่ท่าเต้นร้องเพลงอ่ะขึ้นเพลงถูก
เออ เออ เออ
คีย์ก็ถูก
เออ
เหลือเทคนิคต่างๆ ที่มันต้องให้คุณครูเนี่ยเป็นคนช่วยเสริมช่วยเติมให้อะไรเงี้ยส่วนการเต้นก็ต้องไปดัดตัวอีกสักนิดนึงอาจจะพริ้วกว่านี้
อ่า
หรือว่าต้องหาสไตล์การเต้นที่เหมาะกับเราจริงๆ เราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการแบบโอ้โห
เออ
popping หรือว่าการล็อกท่าอาจจะเป็นการย้อยๆเรื่อยๆมากกว่าอุ้ยถ้าอย่างนั้นคือไม่ต้องซ้อม
เออ
ได้เลยขึ้น
แต่มันไม่ค่อยมีนะสิคะ
ดนตรีมาขึ้นได้
เออ
ดีขึ้นดีขึ้นแต่อาจจะต้องหาแนวที่มันถูกกับเขาอะไรเงี้ยค่ะใช่
เปิดตัวเปิดได้หรือยัง
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วก็ถ่ายจบแล้วค่ะเหลือแค่คิวเดียว
เปิดได้แล้วแหละ
โอ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ปิดกล้องแล้วก็ทุกอย่างสนุกหมดเลยดีมากก็เป็นกองที่เรารู้สึกแบบไม่
้
ความงอแงน้อยมากในการจะตื่นไปถ่ายหรือว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็คือแบบเหมือนไปแล้วก็ตลกเฮฮาทีมงานทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะกับแจมเองเขาก็น่ารักเป็นวัยเดียวกันด้วยอายุเท่ากันอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วค่ะก็มี
อืม อืม
กับคนเก่า
reshoot กันไปใช่ก็มี reshoot ไปส่วนหนึ่ง แต่ว่าแจมเองเขาก็ทำได้ดีค่ะเขาก็ทำการบ้านถามตลอดเอ้ยเธออันนี้ฉันต้อง
อืม
คิดยังไงคิดเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็เป็นคนที่มีไฟแรงอยู่พอสมควรค่ะตอนแรกๆก็ดูรู้ว่ากังวลแรกๆก็ดูรู้กังวลเพราะว่าเหมือนยังหาจุดไม่เจอว่าเราจะเล่นกันยังไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆเอาเริ่มมาพอมาปั๊บก็ยาวเลย
อืม โตโน่ เออ เต็มเลยเออ
เต็มเลยใช่ค่ะเป็นเวอร์ชั่นเขาเลยคือเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้ก๊อปหรือว่าไม่ได้ดึง
อืม
character ของ พี่
อ่า
คนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเขามาเล่นเขาก็ดีไซน์ตัวละครออกมาเป็นตัวของตัวเขาเองเลยก็แปลกใหม่ดีก็กลายเป็นว่าทุกคนก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช้มะรืนนี้ค่ะก็
2 วัน
ค่ะ 2 วันเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
จะเดินทาง ยังไม่เตรียมอะไรเลย
เราซ้อมร้องเพลงเราซ้อมอะไรเตรียมโชว์ไปแล้วค่ะแต่ยังไม่เก็บกระเป๋าไม่บอกเขาสิ
แต่คือเรื่องโชว์นี่คือไม่ห่วง
ไม่ห่วงค่ะก็เรื่องการ
ที่บอกที่ไม่เตรียมก็คือแบบตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ส่วนมากก็เป็นจอยๆเม็กซิโกบราซิลลาตินเขาก็เป็น feel แบบ
เออ
dance สนุก
ยกอะไรอย่างงี้
dance อุ้ยเขาทาง
สนุกอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเอาแบบเพลงไทยที่บ้านเราไป present ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ย
เออ เออ ได้อยู่แล้วแหละ
ได้อยู่แล้ว
มัน มาพอดนตรีมาใจมันก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ
เอ
ชาลอตล่ะคะ
ใช่
อ
ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดโยกมากค่ะก็ยังพอฟิวได้เดี๋ยวไปรอดูเพลงว่าฝั่งเรามีให้เขาแล้วก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับฝั่งทางเม็กซิโกบราซิลเนี่ยจะมีเพลงอะไรให้เราได้เต้นได้โชว์บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านเขาก็เน้นอยู่แล้วเรื่อง dancing อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดู
เออ เออ
อาจจะไม่ถึงกับร้องค่ะแต่ว่าเป็นการเอามาเต้นเพราะว่าเพลงบ้านเขาเป็นไวรัลใน
อ๋อ
TikTok ที่เราเต้นเต้นกันอยู่ด้วยนะก็เยอะค่ะก็เอามาเต้นโชว์อะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็เห็นใน TikTok อยู่แล้วเราก็มีซึมซับมาอยู่แล้ว
ซึมว่าเราเป็นดาว TikTok อยู่แล้ว
เออ
ไม่มีเวลาก็เต้น
เออ
เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วย ว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็ไกลด้วยก็ยังเหมือนยังไม่เคยมียูริ
อืมอืม
คู่ไหนที่ได้ไปโซนลาตินก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ค่ะลองปรับกันไปแต่ว่าเราเอาน้ำพริกนางงามติดไปด้วย
อ่า
สเปนฝรั่งเศ
เป็นฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษ
ส ใช่ค่ะ
สามประเทศค่ะใช่
Go to fan meet ใช่ค่ะไม่เชิงกดดันแต่ว่าเหมือนเราไปเปิดทางมากกว่าค่ะเพราะว่าคิดว่าหลายๆคู่เขาอาจจะยังรอดูอยู่ว่าถ้าไปแล้วผลการตอบรับเป็นยังไงอาจจะแบบมีตามๆกันไปแต่เรา
อ่า
ก็มีนิดนึงที่แอบกังวลในเรื่องของ ระยะทางการเดินทางแล้ววัฒนธรรมบ้านเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องทำการบ้านกันนิดนึงค่ะคือจริงๆมีแฟนคลับที่นั่นบินมาหาเราบ่อยมากคือตามงานตามอะไรเงี้ยก็พอได้ดูว่าบ้านเขาเจอเป็นลักษณะไหนซึ่งใจดีน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่นู่นก็คือแฟนคลับของเราค่อนข้างเยอะฝั่งละตินอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะเป็นสายแบบร้องเล่นเต้นรำอยู่แล้วก็เลยเหมือนแบบชื่นชอบคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเท่าไหร่
อืม
นางงามเหมือนกันรู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆเพราะจริงๆก็คือเป็นมงแรกของไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆหนูเห็นน้องปองตั้งแต่เด็กๆแล้วเหมือนกันค่ะเราก็เคยแบบอยู่โรงเรียนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอน้องเขาทำตามความฝันได้สำเร็จเราก็รู้สึกปลื้มปริ่มใช่ไหมปลื้มปิติปลื้มปริ่ม
ปลื้มปริ่ม
เออ
ค่ะตื้นตันใจแทนแบบพสกนิกรชาวไทยทุกคนอะไรอย่างงี้ก็ดีใจด้วยค่ะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยอย่างเป็นทางการค่ะ
อืม
แล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศที่ทุกคนแบบไปแห่รับไปอะไรเงี้ยก็แอบขนลุกอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเอาจริงๆก็เป็นในรอบ72ปีด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องไหมหรือพี่
น้องน้องน้อง
น้องโอปอด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็สวยจริงๆแล้วก็ได้ดูในรอบการตอบคำถามก็เขาก็สมบูรณ์มากๆ
เออ